สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้นะคะ ประเด็นที่ค่อนข้างเด่นนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของการปรับตัวร่วงลงของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐยุโรปนะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นเอเชียนะคะ ในช่วงเช้านี้โดยดัชนีดาวโจนส์ในฝั่งสหรัฐนะคะ ดิ่งลงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดสอง จุด หรือคิดเป็นกว่า หกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเช้านี้ก็เปิดร่วงลงกว่า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท่ามกลางความกังวลนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าอาจจะเกิด second wave นะคะ หลังการผ่อนคลายล็อกดาวน์ของหลายๆประเทศนะคะ รวมถึงเหตุประท้วงที่เกิดขึ้นในสหรัฐด้วยนะคะ โดยยอดผู้ติดเชื้อในสหรัฐบราซิลและก็อินเดียเนี่ยยังเพิ่มขึ้นในอัตราที่ค่อนข้างสูงนะคะ มีการคาดการณ์ว่าผู้เสียชีวิตในสหรัฐเนี่ยจะพุ่งขึ้นไปแต่ระดับประมาณ สองแสน รายได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้มีแรงขายทำกำไรนะคะ ออกมาในตลาดหุ้น สหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ประกอบกับความกังวลในเรื่องของผลกระทบต่อภาพเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งในเรื่องของการประชุมเฟดรอบล่าสุดเนี่ยความเห็นของประธานเฟดนายเจอโรมพาเวลในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐเองที่คาดว่าน่าจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานกว่าจะฟื้นตัวนะคะ ตรงนี้ก็ยิ่งตอกย้ำในเรื่องของ ภาพเศรษฐกิจนะคะที่ คิดว่าน่าจะเป็นแรงกดดันต่อภาพรวมการลงทุนไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้ามองในแง่ของผลกระทบต่อภาพอุปสงค์น้ำมันเองนะคะ ก็เป็นแรงกดดันที่ทำให้ราคาน้ำมันโลกเนี่ยร่วงลงนะคะ ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับในส่วนของราคาเวสเท็กซัสนะคะ ขณะที่ราคาเบรนท์ก็ ร่วงขณะที่ น้ำมันเบรนท์นะคะร่วงลง แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เวสเท็กซัสเนี่ยลดร่วงลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็ได้รับแรงกดดันนอกจากความกังวลเรื่องอุปสงค์ก็ยังเป็นเรื่องภาวะอุปทานที่อาจจะยังล้นตลาดเนื่องจากว่ามีกระแสข่าวออกมาสำหรับบางประเทศในกลุ่ม โอเปก พลัส ว่าอาจจะไม่ได้ทำตามข้อตกลงการลดกำลังการผลิตน้ำมันที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ตรงนี้เลยมองว่าน่าจะเป็นแรงกดดันร่วมนะคะที่ทำให้ตลาดหุ้นในบ้านเราเนี่ยเปิดปรับตัวลดลงนะคะค่อนข้างแรงแล้วก็มีโอกาสไหลลงต่อได้ในวันนี้นะคะ แม้ว่า ถ้ามองในเรื่องของประเด็นที่คิดว่าน่าจะเป็นแรงหนุนช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ การพิจารณาคลายล็อกดาวน์เฟสสี่นะคะรวมถึงการยกเลิกเคอร์ฟิวนะคะการทดลองยกเลิกเคอร์ฟิวนะคะตรงนี้เองเนี่ยคิดว่าอาจจะถูกบดบังนะคะด้วยแรงกดดันที่ค่อนข้างหนักนะคะจากข้างนอก แล้วก็หุ้นที่นักลงทุนอาจจะวนกลับมาเล่นก็น่าจะเป็นหุ้นกลุ่ม Defensive รวมถึง Domestic Play นะคะ ตรงนี้เลยมองว่า เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ เนี่ยมีโอกาสเปิดปรับตัวร่วงลงไปทดสอบแนวรับ เก้าร้อยยี่สิบ จุดก่อนนะคะแล้วก็น่าจะมีโอกาสไหลลงต่อนะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยปิดไป เก้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะสำหรับ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ แล้วก็ปิดลบไปกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าด้วย กรอบแนวต้านแถวๆ เก้าสามห้า เก้าสี่ห้า นะคะ ยังไม่น่าจะเห็นการผ่านขึ้นไปในวันนี้น่าจะอิงในทางลง มากกว่านะคะ Trading Short เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ในกรอบ เก้าร้อยถึงเก้าร้อยสี่สิบ นะคะแล้วก็ติดตามในเรื่องของแรงขายของนักลงทุนกลุ่มสถาบันแล้วก็ต่างชาติที่พร้อมใจ กันขายออกมานะคะในส่วนของ Safety Index Future แล้วก็ในส่วนของตัว Single Stock Future ในบ้านเราด้วยนะคะขณะที่ สถาบันเองเนี่ยหรือว่ากองทุนเนี่ยขายออกมาค่อนข้างหนักในตลาดหุ้นนะคะอีกกว่า สี่พัน ล้านเมื่อวานนี้นะคะ ก็เน้น short นะคะกรอบ เก้าร้อยถึงเก้าร้อยสี่สิบ นะคะสำหรับการเก็งกำไรระหว่างวันส่วน Gold Online Future นะคะคิดว่าวันนี้อาจจะมีย่อตัวลงมาช่วงเช้านะคะแต่ว่ากรอบหลักเนี่ยเรายังมองเป็น Sideway Up อยู่นะคะหลังจากที่เมื่อคืนเห็นการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำ spot ราคา Gold Future ก็ขึ้นตามไปนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ Gold Future แตะใกล้ๆระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะคะแต่ว่ามีแรงขายทำกำไรทำให้ช่วงเช้าเนี่ยย่อตัวลงมาแถวระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะคะสำหรับราคาทองคำ spot ตอบรับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐก็คือผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่ตลาดคาดแล้วก็ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ฟื้นตัวขึ้นจากแดนลบนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าการที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวร่วงลงแรงนะคะด้วยความกังวลในเรื่องของโควิด สิบเก้า second wave นะคะตรงนี้จะเป็นแรงหนุนให้มีการเข้าถือทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการที่เฟดเนี่ยอัดฉีดเม็ดเงินเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลกว่า หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านต่อเดือนต่อเนื่องไปนะคะตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นแรงสนับสนุนในส่วนของราคาทองคำในทิศทางขาขึ้นนะคะประกอบกับเมื่อวาน เอ่อ เอส พี ดี อาร์ นะคะ อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่ก็เข้าซื้อทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่สองอีก ห้าจุดห้าหก ตันนะคะเราเลยมองว่ามีโอกาสที่ทองคำจะขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ แล้วก็ขยับค่อยๆขยับขึ้นต่อนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ วันนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญฝั่งยุโรปได้แก่ จี ดี พี นะคะของอังกฤษแล้วก็ Manufacturing Production ของอังกฤษนะคะก็คาดการณ์ว่าตัวเลขจะหดตัวค่อนข้างแรงนะคะ อยู่ระดับสอง digit นะคะส่วน Michigan Consumer Sentiment ของ ยู เอส นะคะคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะจากเดือน พฤษภาคมนะคะ แนะนำ trading long นะคะ จี โอ เอ็ม ยี่สิบ ในกรอบ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ สำหรับกลยุทธ์การ trading ระหว่างวันนะคะส่วน trend trade เราเปิด long หนึ่งเจ็ดสองห้า นะคะ เป้าหมายทำกำไร หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ stop loss หากว่าหลุด หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะคะส่วน Block Trade Momentum Scan นะคะหุ้นที่ติดเข้ามาในฝั่ง bullish ได้แก่ Super เอ็ม ที ซี วา คอม เซเว่น นะคะส่วน Bearish Momentum ได้แก่ เค ดี ซี คิว เอส Major บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็ เค เค พี ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ในวันจันทร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ